อลิสนางมาเพื่อที่จะให้เพื่อนหล่อคนเดียวไง รับจบ อลิสรับจบ คือจะบอกว่าธนดลนางก็เคยพูดว่านางจะ แต่งตัวหล่อแค่ไหน ถ้ามาคอนคู่อะยังไงนางก็ออกสาว เพราะว่าเพื่อนจะได้หล่อไง support ความรู้สึกเพื่อนไม่อยากให้เพื่อนเขินนะทุกคน จริงอยากชมเขาแหละ น่ารักมาก ความแบบ ความแกล้งกันความหยอกกันเป็นแบบเนี้ยทุกคนคอนคู่มันสนุกแบบนี้ ความแย่งพวงมาลัยกัน ยอมฉันยอมที่จะสวย ฉันยอมที่จะสวยเองความน่ารักอะ่ะ บุ๋มว่ามันเป็นการละลายพฤติกรรมอย่างหนึ่งนะ ของนุกอะ่ะ เพื่อที่จะเข้าถึงปลายๆอ่ะ แล้วมันก็จริง มันก็จริงมันเข้าถึงง่าย ความที่จะบอกเพื่อนสวยยังไง เกือบโดนต่อยแล้ว <laughs> เกือบโดนต่อยแล้วธนดล ความที่นางรู้ใจกันนะทุกคนนางรู้นิสัยกันนะ นุกปายเขารู้นิสัยกันนะยอมเป็นสาวจ้ายอมเป็นสาวให้เพื่อน มึงไม่เป็นสาวกูเป็นสาวเอง มึงหล่อไป feel นั้นน่ะ ดูนางเดินนางอะไรแบบเนี้ย น่ารัก น่ารักมาก เป็นสีสันแบบสนุกสนาน นุกก็เป็นเสียงหัวเราะให้ปาย ปายก็เป็นรอยยิ้มให้นุกอะไรอย่างเงี้ย มันแบบ มันลงตัวค่ะทุกคน เนี่ยแหละเป็นสิ่งที่ทุกคนเรียกร้องไม่อยากให้น้องขาดความเป็นธรรมชาติของน้องอยากเล่นอะไรเล่นไปเลยลูก ตามสบาย น่ารัก
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงลืมร้องอีกหรือเปล่าเนี่ย
เสียหมดเลยที่วางมาหล่อๆแล้วมางานวันนี้มาสวยเฉยเลยมันคุ้มกันหรือเปล่า วางมา1 ปีวางมาหล่อแต่มาวันนี้สวยเฉยเลยอ่ะคืออะไรวะ
เพื่อยังเนี่ยเดินมาแล้วมาสะบัดผมบ๊อบใส่
ไม่เราก็ให้เกียรติเพื่อนไง เราก็รู้ถ้าเรามาเราจะหล่อเพื่อนก็ต้องสวยแต่ถ้า
นี่ อู้
ไม่ใช่เดี๋ยวนี้พูดยังไม่จบ
ดี
แต่ถ้าเราก็ต้องมาสวยไงเพื่อนจะได้หล่อ มันคือการเสียสละเล็กๆน้อยๆ
ไม่เอา ดูรองเท้าก่อนมายืนดูรองเท้าว่า ให้ระบุไปเลยว่า
เอาดูที่เอามา
เอา
ดู
ไหนส้นรองเท้า มิสยูนิเวิร์ส 2025 บ้านโนนศิลา ตำบล อะไร บ้านโนน
หยุด ผมจะบอกให้
ครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง นอกจากคอนเสิร์ตตัวเอง ที่จะแบบ แค่คอนเสิร์ตเพื่อนเท่านั้นที่จะเป็นแบบนี้ ไม่ว่าผมจะไปเล่นเวทีไหนเวทีไหนที่ผมไปกับคนอื่นหรือไปคนเดียวหรือไปแบบ เขาเอินงานยังเกาะที่ไปแบบ backing track นะ
งานอีเวนต์
งานอีเวนต์ ผมก็จะออกแนวหล่อ ผมจะไม่ออกสวยทันทีนอกจากงานตัวเองแล้วก็มากับเพื่อนผมทั้งแค่นั้น
ก็หมดงานแล้วนะหมดแล้ว
เสียเปรียบกูเสียเปรียบ
อ๋อ
เอางี้อ่ะผมหล่อมาครึ่งโชว์คุณสวยสิสวยสิคุณสวยดิผมสวยไหมล่ะ นี่ เห็นป่ะเอา
ไม่มันหมดสคริปต์แล้วพอดีเนี่ยเดี๋ยวก็เสร็จแล้วเดี๋ยวไป
ไม่หมดไม่หมด
say bye แล้ววันนี้800กว่าคน
ไอโอมไอโอมไอโอม เพลงในสคริปต์ข่อยเด้อ นอกจากกันสาวเหนือนี่ สาวทั้งนั้นเอามาเลยเดี๋ยวข่อยเอามารอบหน้าเด้อให้ไปมันเต้นเลย
โอ้ย
เคยเต้นมาสตอเบอร์แล
อะไรนะครับ
อย่าไปฟังเขามาสตอเบอร์แล เนี่ยเอามาเล่นเลย
สตรอเบอรี่
เอ้ยนี่แหละ โนราโนบาเนี่ยมึงเดาให้กระจายเลยเดาให้ FC เหลือกับเดาแตก
มึง character หน่อยตี
กูก็ใส่ชุดหนังขึ้นนึงสิล่ะเพลงมูนีมาปั๊บกูก็หลุดสาวคือเขา
เอา
เอา
จังไหนไปเลย
วันนี้ขออีกอย่างนึงไหมก่อนที่จะร้องช่วงสุดท้ายเนี่ย
เอาวันนี้ก็ขอหลายแต่เดี๋ยวเนี่ย เอา นะครับเดี๋ยวขอพี่หน้าเวทีเลย
อ่ะ ขออีกอย่างหนึ่งได้ไหม
อ่ะ
ขอกันได้ปะ
ไม่อีเวนต์ตัวเก่าเอาไปก็ไม่คืน
ทุกคนจะเห็นแว่นแบบนี้ที่ผมใส่ตลอดใช่ไหม
งงมากแล้วแว่นมันก็มา
ไม่วันนี้
เอ้ยแลกกันไหมบาลังเซกาเอาจะเอา
ไม่เอาไว้ ไม่วันหน้ามันค่อยขอเดี๋ยวกูเอามาใหม่ ไอ้ป๊อปเก็บไว้ก่อน ที่ผมชอบใส่แบบเนี้ย ผมไปเห็นอยู่มอนิเตอร์ตอนงานต้าวานผมก็เลยเก็บมาเป็นของตัวเองเลยแล้วใส่มาทุกวัน สุดท้ายมารู้ ว่าของเพื่อนเราเอง อันนี้มันแบรนด์นี่ยังนี่
ผมคือกัน
ขอซะ
พี่เขาซื้อมาเฮ้ย ประมูลไป
คลาลี CLAIRE คลาลี ไม่มีแบรนด์ ขอซะเพื่อน กูใช่แล้วมันเท่แง่
เอา อยู่สิอยู่ซื่อๆมาของพวกอะไรให้กันเอาโอเคมาต่อแถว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  ต่อแถว
มาแม่มาแม่ไอ้เอ็กไอ้อมเจ้าไม่ได้ด้วยนี่
เออต่อแถวแม่
เขาไป จะถึง
แจกคิวก่อนแหมเว้ยไปต่อแถวแม่
ได้เงินนะวะได้เงินนะวะได้เงินนะวะ เพื่อยังนี่ ไปกูดูทรงแล้ว
นี่ไงเหลือ2 อันพอดีเห็นไหม
ถ้ามอบให้คนอื่นก่อนกูว่าเราไม่ได้พี่โอมยังไม่ได้
เอาอันดิซื้อป่ะ
เอาเฮ้ยเรือนเดียว
อาจจะให้แบ่งกันมาคนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่ง
เจมอยู่ข้างหน้า
โครงการแบ่งครึ่งโครงการแบ่งครึ่ง
โอ๊ย โอ้
อาเจไม่เอาเหรอไม่เอาใช่ไหมโอเค
ย
ฝ่าแม่
แม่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 
พอดีอาเจไม่เอาครับ
แม่ เรามันเข่าเซเว่นบ่ได้มันซื้อเซเว่นบ่ได้แล้วก็จะบอกไปก่อน
จะกินไหม
เออหยุดหยุดหยุด บักลาบักลาบักลาป๊อปป๊อปป๊อป
เดินมาแล้วครับน้องเดินมาแล้ว
บักลาบักลาบักลามาบักลามาลูกเก็บไว้
กูชอบมาก ชีวิต
ดู รู้สึก เอาหัวไปสวมมาอย่างเดียวแล้ว
ฮะ
ขายทอดแต่ว่าแม่งเอา1,100ถ้า400กว่านึงเนี่ย
ไปบักลาลงไปก่อนได้ทุกคนยกเว้นกูกับมึงเนาะ เอ้าไอ้ป๊อปเจ้าก็ได้เฮ้ย เอา อย่างน้อยกูได้แว่นตาหรอวะมึง
เห็นเมื่อกี้มึงไม่มองไป
พี่เบสพี่เบสโอ้ได้ทุกคนยกเว้นนุกปายเจริญเจริญเจริญ ก็ พ่อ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 เดี๋ยวพ่อแม่ ไม่ต้องไปแลกเงินอะไรมากมายหรอก ซองในคอมี2 เส้นนะเอามาคนละเส้น ผมตาไว มีพระหรือเปล่าถ้าหลวงพ่อคูณนี่ผมรับเอง